สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Driving Drift ช่องที่พาคุณไปสำรวจรถใหม่ล่าสุด เทคโนโลยีทันสมัยและรีวิวรถที่น่าตื่นเต้นวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ 2026 Toyota SUV Mini รถ SUV ขนาดกระทัดรัดดีไซน์สปอร์ตที่กำลังเป็นกระแสในปีนี้สำหรับใครที่มองหารถครอบครัวขนาดเล็กแต่ฟังก์ชันครบครัน Toyota SUV Mini รุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้อย่างลงตัว Toyota SUV Mini 2026 มาพร้อมกับดีไซน์ด้านนอกที่โดดเด่น ฝากระโปรงหน้าทรงโฉบเฉี่ยวเส้นสายตัวถังคมชัดรับกับซุ้มล้อที่บึกบึนทำให้ภาพลักษณ์ดูแข็งแรงแต่คล่องตัว สีแดงสดเคลือบเงาที่เราเห็นในรุ่นโชว์รูมเป็นเฉดใหม่ที่ทำให้ตัวรถดูพรีเมียมยิ่งขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าแบบใหม่ที่ผสมผสานโครเมียมกับลายตาข่าย เสริมด้วยไฟหน้าเลดทรงเรียวที่ส่องสว่างได้อย่างชัดเจนแม้ขับตอนกลางคืน ในส่วนไฟท้ายก็ถูกออกแบบให้ทันสมัยมีมิติ พร้อมไฟเบรกที่เด่นชัดเมื่อมองจากด้านหลัง ขนาดตัวถังของ Toyota SUV Mini 2026 ถูกจัดให้อยู่ในหมวด SUV ขนาดเล็กแต่ก็มีพื้นที่ภายในที่กว้างงบว่าที่คิด ห้องโดยสารออกแบบมาให้มีพื้นที่ศีรษะและช่วงขาเพียงพอสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันปรับระดับได้ จอสัมผัสตรงกลางขนาดใหญ่กว่า 10 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เบาะนั่งบุวัสดุกึ่งหนังคุณภาพสูง ที่นั่งด้านหลังสามารถพับได้แบบแยกส่วนเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ เหมาะสำหรับคนที่ชอบเดินทางหรือขนของบ่อยๆ เครื่องยนต์ในรุ่นนี้เป็นเบนซินเทอร์โบ 1.5 ลิตร ให้กำลังประมาณ 160 แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน อัตราเร่งถือว่าตอบสนองทันใจพอสมควรในการใช้งานในเมือง ช่วงล่างถูกปรับจูนให้มีความนุ่มสบายแต่ยังเกาะถนนดีบนความเร็วสูง การบังคับเลี้ยวแม่นยำมุมมองจากเบาะคนขับโปร่งโล่งทำให้ขับง่ายแม้ในถนนแคบ ระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มตามมาตรฐาน Toyota Safety Sense ที่ใส่มาเกือบทุกรุ่นมีระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนรถในมุมอับสายตาระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนพร้อมช่วยประคองพวงมาลัย ถุงลมนิรภัยรอบคันกล้องมองหลังและเซ็นเซอร์กระยะรอบคันทำให้การขับขี่มั่นใจมากขึ้นโดยเฉพาะเวลาถอยเข้าจอดในพื้นที่จำกัด อีกจุดเด่นที่หลายคนชื่นชอบคือความประหยัดน้ำมันโตโยต้าเคลมว่า SUV Mini รุ่นนี้สามารถทำอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยได้ประมาณ 17 กิโลเมตรต่อลิตรและเมื่อขับแบบประหยัดก็อาจทำได้สูงกว่านี้ ภายในมีโหมดการขับขี่ให้เลือกทั้ง Eco Normal และ Sport ทำให้ผู้ขับสามารถปรับสไตล์การขับตามต้องการ ในเรื่องเทคโนโลยีการเชื่อมต่อ SUV Mini ใหม่นี้รองรับการสั่งงานด้วยเสียง มีพอร์ต USB-C หอลายจุดรอบคันแท่นชาร์จไร้สายและจุดต่อไฟสำหรับผู้โดยสารระบบปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัติแยกโซน ซึ่งคันจริงที่โชว์รูมเมื่อได้ลองสัมผัส จะรู้สึกว่าคุณภาพวัสดุและการประกอบค่อนข้างนี้ยกกว่ารถคู่แข่งในกลุ่มเดียวกัน สำหรับใครที่กำลังมองหา SUV ที่มีขนาดกระทัดรัดแต่ภายในกว้างพอให้ครอบครัวใช้งาน เดินทางไกลได้สบายและประหยัดน้ำมัน 2026 Toyota SUV Mini เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจ ทั้งดีไซน์ที่ทันสมัยเทคโนโลยี ความปลอดภัยครบฟีเจอร์อำนวยความสะดวกเยอะการขับขี่ที่ง่าย และคล่องตัวเหมาะกับไลฟ์สไตล์คนเมือง ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปรีวิวรถใหม่แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe ช่อง Driving Drift ของเราเพื่อไม่พลาดอัปเดตรถรุ่นใหม่รีวิวทดสอบจริง และสาระยานยนต์ที่น่าสนใจอีกมากมาย ขอบคุณที่ติดตามชมแล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ